เอาขึ้นแล้วก็เอาลงครับทีนี้ครับ เอาขึ้นเทสดูแล้วก็เอาลง นี่ครับ นี่พอดีมันต้องอยู่ทรงนี้ครับ พอดี ต้องอยู่ได้ทรงนี้พอดี ลงไปก่อนครับ โอ้ ต้องค้ำตรงๆลงไปไกลๆยังค่อย ย่อนลง นี่มันจะเป็นดึกดักดึกดัก นี่ใช้เหล็ก H-beam นะครับ เหล็ก H-beam ถ้าลงลักษณะนี้ก็จะเสียวนิดนึงครับ ลงรถ ซีรีส์700ครับมันไม่เหมือนรถ ที่มันเครื่องเล็กๆธรรมดานะครับเครื่องเล็กๆธรรมดาเราเดินไปนิดหน่อยเรา หย่อนตัวลงมันก็ หนามันก็ลอยแล้วครับพี่น้องแต่นี่มันสีบ่ยอมลอยครับ นี่ครับต้องลงไป เดินออกไปจน ให้มัน เหลือน้อยที่สุดครับตัวนี้นี่ ให้เหลืออยู่ประมาณสัก 60-70 เซนหรือไม่ก็เมตรหนึ่งครับ เหลืออยู่ประมาณ1 เมตรนะครับแล้วค่อยหย่อนตัวลงนะครับ แจ๋ว แหนบหน้านี่เสี่ยเอ็มต้องไป เสริมใหม่นะครับ เสริมใหม่นะครับเสริมใหม่เสริมอีกนะครับ เสริมอีก จะแข็งเลยครับทีนี้ถ้าเสริมเข้าไป ถ้าไม่เสริมนี่ มันจะไม่แข็งนะครับจะอ่อน น่วมเนียมน่วมเนียมครับพี่น้อง โอเคครับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวด้วยครับ ขอบคุณที่รับชม นี่ครับ อย่าลืมนะครับ สาวดั้มซิ่งศรีบุญเรืองครับผม ช่อง YouTube Channel เหมือนกันครับผม
สวยไหมคะ
เป็นไดคือไปตัดผมก่อน
ไม่ตัดพีชไม่ก้มตัดไหมจ้านุ้ยมัดผมอ่ะ
เป็นจั่งใดคือตัดผม ฮะ ตัดเองบ่ เว้าอยู่เดี๋ยวนี้
ใช่
ฮะ
ตัดเองค่ะ
ป๊าด ตัดเอง
ตัดเองเลยค่ะ
อ๋อ ตัดเองเลย หน้าคือใสแท้วะซุมื้อนี้ บ่ได้ไปตากแดด บ่ได้พาออกแดดโดนแล้วเลยหน้าใสครับ <laughs> แต่กี้ดำนำซุปเปอร์ยาวครับ ซุปเปอร์ยาวพาเลาะ
ดำมา พาลอยเนาะ
<laughs>
อุดรก็พาไป โอ้ยจะพากันเป็นรอยเนี่ย
พาเลาะคักหลายก็เลยหน้าดำครับ สาวนุ้ย ซุมื้อนี้หน้าใสแล้ว
แต่มันลงเดียวค่ะพี่
ฮะ
เบิ่ง
ต้อง
ตอนลงแหม
ย่างออกไปมันไกลๆก่อน จั่งค่อยหย่อนตัวลง เพราะว่ามันบ่คือรถอัน เฮา เราสิคุ้นชินแต่รถคันเก่ามัน
ใช่
ไอ้รถคันเก่าเฮาย่างไปเฮามันลงมันเดี่ยงขึ้นโลดเด้ แต่ว่านี่มันเครื่องใหญ่ เครื่องมันใหญ่ มันหนัก มันสิบ่ลอยให้เฮามาง่าย เฮาต้องย่างออกไปไกล จั่งค่อยหย่อนตัวลง
ไหน ตกใจแฮงเพราะว่าทางเนี่ย
<laughs>
ทางนี้สิเหยียบใหม่บ่ทันหน่อยนะ ย่านมันหมุนบ่ทัน
เถ้าแก่อย่างเรานะครับ ก็
เถ้าแก่บ่ได้นั่งก่อนเด้ ลูกน้องนั่งก่อนเลยทีมงาน
เป็นความภาคภูมิใจนะ เถ้าแก่นี่ภูมิใจนะครับที่ได้ซื้อรถมาคันละ 2-3 ล้านเนี่ย ให้ลูกน้องขี่ <laughs> มัน ถ้ามีลูกน้องนะครับ ขึ้นขี่ให้เนี่ยมันดีคักแล้ว
ซื้อให้ลูกน้องค่ะ
เอ้ย พู้นน่ะ
ซื้อให้ลูกน้องค่ะ บ่ได้ซื้อให้เถ้าแก่เด้นี่
เออ เออ รถคันละแพงปานใดก็ซื้อมาให้ขี่ <laughs>
เหมือนพี่ซุปเปอร์ยาวอะ
หือ
แพงปานใดน่ะ พี่ซุปเปอร์ยาวอะแพงขนาดไหนอะ ซื้อให้พี่สารวัตรน่ะ
<laughs> แพงปานใดก็ซื้อให้ขี่
แพงปานใดก็ซื้อพี่สารวัตรนะ